สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสินค้านะคะ ซึ่งมีชื่อว่า คอลลี่พิงค์ หกพัน มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องดื่มเป็นคอลลาเจนเข้มข้น หกพัน มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่มาพูดโฆษณาหญิงก็ไม่ได้ได้เงินใต้โต๊ะหรือว่าโฆษณาแต่อย่างใดเลย เพียงแต่ว่าอยากจะแนะนำแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าเออในหญิงได้ทดลองกับตัวเองแล้วเนี่ยเออมันเป็นยังไง ผลที่ได้รับนะคะก็มหัศจรรย์มากเพราะว่าคนใกล้ตัวเนี่ยทักแทบจะทุกคนเลยว่าเออไปทำอะไรมาทำไมดูแบบผิวอะใสขึ้นแล้วก็ขาวขึ้น อย่างหน้าเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าอย่างแต่ก่อนหน้าหญิงนะคะ จะเป็นคนแบบหน้าดำแล้วก็รูขุมขนกว้าง แต่งหน้าก็ไม่ติด แต่อย่างเงี้ยแต่งหน้าตั้งแต่เช้าก็คือว่าติดตลอดอยู่ได้ทั้งวันเลย แล้วหน้าก็ไม่มันรูขุมขนก็กระชับขึ้นค่ะรอยด่างดำมันก็เหมือนมันจะจางลงไปด้วยนะคะ ก็คือได้หลายอย่างเลย และที่สำคัญที่ชอบมากเลยก็คือแบบหน้าน่ะใสขึ้นใสขึ้นยังเห็นได้ชัดเลย ซึ่งแบบคนที่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มาถามก็เออก็แนะนำไปว่าเออเป็นตัวนี้นะเออกินให้ลองทานดูก็เออเพื่อนก็บอกว่าโอ้ดีมากเลยติดใจก็แนะนำไปหลายคนแล้วเออตอนแรกที่ตัดสินใจซื้อมาทานนะคะ ปัญหาที่เกิดกับตัวหญิงเนี่ย ก็ไม่ได้ต้องการว่าเอออยากให้ผิวขาว เพียงแค่ว่าเออได้ยินโฆษณาว่าเออทานแล้วนะเออรอยหมองคล้ำบนใบหน้าจุดด่างดำหรือว่าจากเออรูขุมขนกว้างอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะดีขึ้น แต่คือ ทุกอย่างอะมัน perfect หมดผลพลอยได้ที่คือประทับใจมากก็คือแบบมันขาวขึ้นใสขึ้น ซึ่งไม่ใช่แต่หน้าค่ะทั้งตัวเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะ อันนี้แต่ก่อนสีผิวจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นแบบน้องคนนี้ อันนี้เป็นน้องน้องแท้ๆเลยสีผิวเดียวกัน แต่รับประทานไปสามกล่อง เห็นไหมคะ คือแบบมันมันแตกต่างค่ะ มันมันแตกต่างได้ชัดเจนเลยว่าเออเราเราใสใสใสทั้งตัวเลย คืออันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่าเออชอบมาก ก็อยากให้ลองอาทานกันดูเยอะๆนะคะ ว่าเออสินค้าน่ะดีจริงๆค่ะ หญิงตัวหญิงเองก็จะทานไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ